ช่วงนี้นะคะ ฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้ชาวบ้านในพื้นที่กรีดยางไม่ได้นะคะ ชาวบ้านจึงได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ในช่วงที่ฝนตกติดต่อกันหลายวัน โดยการหันมาดักจับปลาขายเป็นรายได้เสริมนะคะ มีรายได้วันละ 1-2,000 บาทเลยนะคะ ที่บ้านของนางปิยนุช ยมรัตน์นะคะ หมู่ที่ 8 ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง และสมาชิกในครอบครัวนะคะ ได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ในช่วงที่ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันนะคะ ยางก็กรีดไม่ได้ทำให้ขาดรายได้ จึงได้หันมาช่วยกันดักจับปลาในคลองหน้าบ้านนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ น้ำกำลังขึ้น ปลาจำนวนมากก็จะมากับน้ำนะคะ ส่วนการดักจับปลาดังกล่าวนะคะ จะใช้ตาข่ายนะคะทำเป็นโพงพาง ดักจับปลา และจะทำการยกขึ้นมาทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะคะ โดยจะมีปลาติดขึ้นมาหลากหลายชนิดเลยนะคะ ส่วนปลาที่ได้นะคะ ก็จะมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ อย่างเช่น ปลากระดี่ ปลาขี้ขม ปลากด ปลาแก้มช้ำ ปลาซิว ปลาหมอ และปลาอื่นๆอีกหลายชนิดเลยนะคะ ที่ติดขึ้นมากับโพงพาง หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำมาแกะใส่กะละมังนะคะ ซึ่งเราจะเห็นถึงความสดใหม่ของปลานะคะ แต่ละชนิดแต่ละตัวมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ สดมากๆเลยค่ะ ยังเต้นอยู่เลยนะคะ หลังจากใส่กะละมังแล้วนะคะ ก็จะนำมาแยกคัดไซส์เล็กไซส์ใหญ่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับปลาที่ดักจับได้นะคะ ก็จะนำไปขายเป็นรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัว โดยขายให้กับลูกค้าในละแวกใกล้เคียง หรือลูกค้าภายในอำเภอนะคะ โดยจะมีลูกค้าเดินทางมาซื้อถึงที่เลยนะคะ ไม่ต้องนำไปขายในตลาดหรือไม่ต้องนำไปขายข้างนอก โดยปลาดังกล่าวนะคะ ก็จะขายในราคากิโลกรัมละ 100 บาท ในแต่ละวันนะคะ จะขายได้ 1-2,000 บาทเลยนะคะ ซึ่งรายได้ก็จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ช่วงที่ขาดรายได้เนื่องจากฝนตกไม่สามารถกรีดยางได้นะคะ ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าปลาที่ได้มานี้จะสดมากๆเลยนะคะ ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะคะ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า มีการโทรเข้ามาสั่งจองล่วงหน้าด้วยนะคะ ส่วนปลาที่ดักจับมาได้นะคะ นอกจากจะนำไปขายแล้วนะคะ ก็นำไปเป็นอาหารในครอบครัว ซึ่งสามารถทำอาหารได้หลายเมนู แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบแบบไหน เช่น นำไปแกง ทอด ต้ม หรือนำไปทำปลาส้มก็ได้นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะนำไปทำในรูปแบบไหนนะคะ ก็อร่อย เพราะปลาที่ได้มานะคะ เป็นปลาที่สดใหม่ รสชาติดี ถือว่าเป็นการทำวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆเลยนะคะ นอกจากจะได้กินปลาแล้ว ยังมีรายได้เข้าครอบครัวอีกด้วย สำหรับปลาที่เห็นอยู่ในถุงนี้นะคะ คือ 1 กิโลราคา 100 บาทนะคะ
โอ้ป้านน้ำท่วมแบบนี้ได้ ช่วงนี้ดักทุกวันไหมคะ
ช่วงฝนตก
ปลาเยอะไหม
เยอะ
ปลาอะไรบ้างที่ได้
มีลูกสับ ปลากระดี ลูกหลุด ลูกปลาขี้ขม ลูกม่อม
ขายไหมคะ
ขายค่ะ
ขายยังไงโลเท่าไหร่
โลละ 100
มีคนมาซื้อเยอะไหม
เยอะ
ตลอดเลย
ตลอดทั้งวันวันนี้
วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ได้นี่
เหยียบ 2,000
โอ้ ได้เยอะอยู่นะ เอาไปทำอะไรได้บ้าง
แกงคั่ว ทอด ขมิ้น ปลาไปใส่ปอง
มีลูกค้ามาจากไหนบ้าง
ละแวกบ้าน ขวด ที่จากตำบลย่านตาขาวด้วย
สนุกเลยนะช่วงนี้นะ ดักปลานะ